สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guru Vehicle Thailand วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถไฟฟ้าที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ Renault Twizy รถไฟฟ้าขนาดเล็กที่หลายคนอาจเคยเห็นผ่านตามาแล้วในโซเชียลหรือ YouTube ต่างประเทศ แต่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกันนักในประเทศไทย รถคันนี้ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ทำให้มันกลายเป็นพาหนะที่น่าสนใจมากทั้งในแง่ของดีไซน์ ฟังก์ชันและประสบการณ์การขับขี่
เริ่มจากเรื่องการออกแบบภายนอก Renault Twizy ถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด ความยาวเพียงประมาณ 2.3 เมตร และกว้างไม่ถึง 1.4 เมตร ซึ่งเล็กกว่ารถยนต์ทั่วไปอย่างมาก รูปร่างหน้าตาดูเหมือนแคปซูลล้อ4ล้อ มีความล้ำสมัย คล้ายยานพาหนะในอนาคต จุดเด่นคือประตูแบบเปิดปีกนกที่สามารถเปิดขึ้นด้านบน ทำให้แม้ตัวรถจะเล็ก แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นทันทีที่เห็น อีกทั้งน้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณ 450 กิโลกรัมเท่านั้น จึงทำให้การเคลื่อนที่คล่องตัวและประหยัดพลังงานเป็นอย่างมาก
ในส่วนของดีไซน์ Renault Twizy มีลักษณะคล้ายรถโกคาร์ทผสมกับสกูตเตอร์ มีไฟหน้าทรงกลม2ดวงให้ความรู้สึกน่ารักแต่นำสมัย กระจกบังลมด้านหน้าแบบเต็มบานช่วยกันลมและฝนได้พอสมควร ด้านท้ายออกแบบเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความเป็นรถไฟฟ้าที่ไม่ต้องมีท่อไอเสีย ทำให้ภาพรวมสะอาดตาและดูเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เข้าสู่ภายใน Renault Twizy ถูกออกแบบในลักษณะ2ที่นั่งแบบแถวเดียว ผู้ขับอยู่ด้านหน้าและผู้โดยสารนั่งต่อแถวด้านหลัง ไม่ได้กว้างขวางเหมือนรถยนต์ทั่วไป แต่ก็มอบประสบการณ์แปลกใหม่ที่เหมือนขับมอเตอร์ไซค์แต่มีความปลอดภัยมากขึ้น ภายในใช้วัสดุพื้นฐานที่เน้นความทนทานและน้ำหนักเบา เบาะนั่งไม่ใหญ่มากแต่กระชับพอดีสำหรับการเดินทางระยะไกล พวงมาลัยขนาดกำลังดีและมีหน้าปัดแสดงผลดิจิทัลที่บอกความเร็ว ระดับแบตเตอรี่และข้อมูลสำคัญอื่นๆ แม้จะเล็กแต่ Renault Twizy ก็ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยมีโครงสร้างตัวถังเหล็กที่แข็งแรง มีเข็มขัดนิรภัยทั้งที่นั่งหน้าและหลัง อีกทั้งยังมีระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อที่ตอบสนองได้ดี ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากว่าการขับมอเตอร์ไซค์แม้ว่าจะไม่มีถุงลมนิรภัยก็ตาม มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Renault Twizy ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดประมาณ 17 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 57 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฟังดูอาจไม่แรงเมื่อเทียบกับรถยนต์ทั่วไป แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง การเร่งต้นตอบสนองทันใจเพราะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า การขับขี่คล่องแคล่วมากสามารถเลี้ยวหรือสอดแทรกในสภาพการจราจรที่แออัดได้ดีกว่ารถทั่วไป
แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของ Twizy มีความจุประมาณ 6.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 80 ถึง 100 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบ การขับขี่และสภาพถนน การชาร์จก็ทำได้ง่าย เพราะสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านปกติได้ โดยตรง ใช้เวลาชาร์จเต็มประมาณ 3.5 ชั่วโมงเท่านั้น ถือว่าสะดวกและเข้ากับวิถีชีวิตในเมือง อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Twizy น่าสนใจ คือค่าดูแลรักษาที่ประหยัด เนื่องจากเป็นรถไฟฟ้า ไม่มีเครื่องยนต์สันดาป ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือไส้กรองต่างๆ ชิ้นส่วน ที่สึกหรอ ก็มีเพียงผ้าเบรกและยางเท่านั้น ทำให้ค่าใช้จ่ายต่อปีต่ำมาก นอกจากนี้ยังไม่ปล่อยมลพิษทางอากาศ ถือเป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเข้ากับแนวทางพลังงานสะอาดในปัจจุบัน
สำหรับประเทศไทย Renault Twizy อาจยังไม่ได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากราคานำเข้าที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับขนาดรถ และข้อจำกัดเรื่องการใช้งานเช่นการกันฝนกันแดดที่อาจไม่สมบูรณ์แบบนัก รวมถึงความเร็วสูงสุดที่ไม่เหมาะสำหรับการเดินทางทางไกล แต่ถ้ามองในมุมของความเป็นเอกลักษณ์ การใช้ในเมืองหรือการเป็นยานพาหนะเฉพาะกลุ่ม Twizy ถือว่าตอบโจทย์และโดดเด่นไม่แพ้ใคร
สรุปแล้ว Renault Twizy คือรถไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว เหมาะสำหรับคนที่อยากได้พาหนะที่แตกต่าง ทันสมัยประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดีไซน์ แปลกตาขับง่าย ในเมืองดูแลรักษาง่าย และยังสร้างความรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ขับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนวัตกรรมยานยนต์ หรือกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใคร Twizy น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย นี่คือรีวิว Renault Twizy จาก Guru Vehicle Thailand หวังว่าข้อมูลวันนี้ จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจรถคันนี้มากขึ้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับการรีวิว และแนะนำยานพาหนะที่น่าสนใจอีกมากมายครับ